พื่อนดูมาดู อันนี้คือ เหรียญอะไรเนาะ ไม่แน่ใจ พอดีเก็บบ้านนะคะเพื่อนๆ พอดีเก็บบ้านเก็บ ทำความสะอาดเกะเนาะ ก็เห็นนี่นะก็เลยเอามา แบ่งปันเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่า เป็นเหรียญเก่าแก่เป็นเหรียญของ พ่อร.5หรือเปล่าก็ อันนี้มาดามก็ไม่รู้นะคะ คือเห็นนะคะเนี่ยอันนี้ แปลกตาดีเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยให้ดูชัดๆเลย จุลฟ้า โอลงกรณ์ บรม ราชธิราชมาดามก็อ่านไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่พี่น้อง ตัวมันเล็กมองไม่ค่อยเห็นจ้ะ ไม่รู้ใครมองเห็นหรือเปล่าใครมองเห็นก็ อ่านนะคะ นี่ค่ะ ตัวมันเล็กมาดามมองไม่เห็น นะคะแต่คิดว่าต้องเป็น พ่อร.5นะคะ มาดูด้านหลังค่ะ อันนี้ด้านหลัง มีช้าง ดูเดี๋ยวก่อน โอ้โหตัวเล็กมากเลยมองไม่เห็นนะเพื่อนๆ นะ12โอ้มองไม่เห็นพี่น้อง พี่น้องจ๋ามองไม่เห็น ตัวเล็กมากเลย มองไม่เห็นพี่น้อง ได้นั่นตลาด12 1 1 1249 1259ก็นี่1239โหเลขเยอะจังอะ มันไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นพศป่ะ ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ เป็นเหรียญ5 บาทหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันค่ะ เป็นเหรียญ5 บาทหรือว่าเหรียญเท่าไหร่เนี่ย เหรียญสมัยก่อนมีเปล่า5 บาทอะ ไม่แน่ใจ ดูไม่ออกเพื่อนๆนี่อะไรตัวอะไร เนี่ยที่เท้าช้างเหยียบอยู่นะมันคือ โอ้มาดามดูไม่ออก คุณเนี่ย พอดีเก็บกวาดบ้านแล้วก็เจอนะคะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปัน แปลกดีค่ะ โอ้ เข้ามาอยู่ได้ไงเนี่ย อยู่ถึงต่างประเทศนะ นี่ค่ะ